ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ และทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่โูนกลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายให้นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมานับพบนับชาติไปทั่ว จนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาติรวมทุกทุกบุญบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่บุญทุกชนิดทั้งสาธารณะกุศลสรงเคราะห์โลกสร้างบทดพิหารสาราก,การเปลี่ยน สาดกระถินพระปา่าปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นต้นกรวมมาเป็นดวงบุญใสใสกลมรอบถัวเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์ระดุดเพชรโลกที่จะในแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะให้นึกเมาๆอย่างสบายสมอย นึกในความเปรื่ปีติว่าวันเวลาที่ผ่านมาเราได้สร้างสมบุญบารมีของเราเอาไว้ติดอยู่ในศูนย์กลางกายที่เจ็ดเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งในมนุษย์และในเทวโลก ให้เรานึกอย่างนุ่มๆน,นิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆอย่าไปเค้นภาพอย่าไปเน้นนะจ๊ะให้นึกอย่างนุ่มโนนนิ่งๆน,นุ่มๆ เบาเบาสมายสมายแล้วก็ผ่อนคลายทำใจให้ใสใสให้เย็นเย็นถ้ามันจัน,น้น้เกิดรับเลือเป็นนห็นภาพแล้วก็พปเยอะเลือกตาขึ้นมานนิด เหมือนเราเปือป้อตาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆโดยไม่เสียดายสิ่งที่เราได้เคยเห็นมาก,ก่อนแล้วก็เริ่มทนใหม่ค่อยๆนึ้อนิ่งๆนุ่มๆเบาๆส,สบาย เมื่อเราทำซ้ำๆบ่อยๆทุกวันทุกคืนนานๆานเข้าก็จะเกิดสภาวะจิตที่บริสุทธิ์จิตจะบริสุทธิ์จากสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายจนเห็นความบริสุทธิ์ภายในได้ เป็นดวงใสๆที่มาร้องกับความสุขสุขที่ไม่มีประมาณความสุขนั้นก็จะขยายสู่ระบบประสาทและกกล้ามเนื้อแต่เราสุขกายสุขใจและก็ขยาย ออกไปสู่สิ่งแวดล้อมทำให้เกิดกระแสแห่งความสุขที่มีอนุภาพมีพลังที่ทำให้ใครได้เห็นเราได้เข้าใกล้เราก็จะปล่อยมีความสุขตามไปด้วยเพราะฉะนั้นให้นึกนมนุ่ม นิ่งนิ่งนมนมเบาเบาสบายสบายใจใสใสใจเย็นเย็นแตจจะจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยรบริกรรมภาวนาไปด้วยก็ได้ภาวนาว่าสัมมาอรังสัมมาอรัง สมาหังให้ดังออกมาจากกลางท้องของเราเหมือนมาจากแหล่งแห่งความสุขความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาทมาขจัดสิ่งที่เป็นบาปอกุศลให้หมดสิ้นไป ลเลเต่ใจที่ใสใสเย,ย็นเย็นาจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาอย่างนั้นไปด้วยก็ได้จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปคําภาวนาจะใช้ประคองใจเท่านั้นนะจ๊ะเมื่อเราหมดความจำเป็น เราสามารถทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนึ่งอย่างเดียวได้เราก็ไม่ต้องประคองใจด้วยบรกิกรรมภาวนาสัมมาหลังอีกแต่ว่าเมื่อใดใจเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงค่อยย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาหังใหม่กับระคร,ระคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะส่วนใครที่คุ้นเคยกับภาพองค์พระ mm hmm. ก็จะนึกภาพองค์พระแก้วใสๆแทนก็ได้นะจ๊ะ จะเป็นองค์พระใสๆแต่วิธีการนึกต้องแบบเดียวกันอย่าเน้นอย่าเค้นภาพอย่าเพ่งอย่าจ้องให้นึกเบาๆสบายๆในทำนองเดียวกันนะจ๊ะต้องนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ ต้องผ่อนคลายประวัติเส้นทางสายกลางภายในนั้นนะต้องผ่อนคลายเป็นเส้นทาง,างความสุขจะไม่มีอาการตึงเครียดหรือทุกข์เลยมีแต่สุขที่เพิ่มขึ้น เื่อเราทำบ่อยๆก็จะค่อยๆชำนาญภาพก็จะปรากฏชัดใสแจ่มกระจ่างกลางกายเป็นดวงใสๆองค์พระใสๆเมื่อเราทำบ่อยๆก็คุ้นเคยใจก็จะล่นก้าไปสู่ภายในกลาง ของทุกสิ่งนี่เราเห็นถ้าเห็นดวงใจก็จะมุ่งเข้ากลางดวงถ้าเห็นกายภายในใจก็จะพุ่งเข้าไปสู่กายภายในเห็นองค์พระใจก็จะมุ่งไปสู่กลางองค์พระที่ใส เป็นแนวดิ่งลงไปที่ขยายออกไปทุกทิศท,ทุกทางแต่ว่าอย่าไปเน้นอย่าไปกำกับอย่าไปคิดนำอย่าก,กลัวช้าอย่าคิดนำอย่าก,กำกับใจใสๆเดี๋ยวจะ เคลื่อนกับไปเองแล่นกับไปเองถ้าถูกส่วนแล้วจะขยายสุขจะเพิ่มขึ้นแม้เห็นชัดถ้าลืมตาเห็นแล้วเหลอยิ่งกว่าลืมตาเห็นก็ตามก็ยังต้องใช้วิธีการเดิมที่ถูกต้อง คือนิ่งอย่างเดียวอย่างนุน่มๆสบายๆซุขจะเพิ่มขึนภาพก็จะเพิ่มขึ้นความบริสุทธิ์จะเพิ่มขึนม้นแต่ถ้าหากเราเป็นเน้นเป็นลุ้นเป็นเล่งเพ่งหรือจ้องอย่างไม่รู้ตัวเราจะสังเกตได้ว่า ภาพภายในเนี่ยมันจะชะลอช้าลงปริมาณแห่งความสุขก็จะลดลงลดลงในระดับที่เราไม่ชอบแล้วเราก็จะฝื้นดันต่อไปอีกสุขก็ยิ่งลดลงไปอีกเพราะผิดวิธีทั้งๆที่เราทำถูกมา ในระดับหนึ่งแล้วนี่สำคัญนะลูกนะเวลาไปอยู่ที่บ้านเราไปนั่งส่วนตัวตามลำพังต้องจำวิธีการนี้ไว้ให้ดีนะจ๊ะเพราะปีนี้เราก็จะต้องปฏิบัติทรรให้ดีกว่าปีที่ผ่านมาเนืงจากวันเวลา ที่เหลืออยู่ข้างหน้านี้สั้นลงไปทุกวันระนบภัยจะมาถึงเราเมื่อไรก็ไม่ทราบเราจะพัดพลาดจากกายยากนี้ในโลกใบนี้เมื่อไรก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือฝึกใจให้หยุดนิ่งอย่างถูกหลักวิชาและสม่ำเสมอ ให้มีสติสบายสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกตว่าเราทำอย่างไรใจถึงนั่นกับไปสู่ภายในเรื่อยๆทำอย่างไรใจถึงถอนออกมาแล,แล้วก็ค่อยๆปรับลงวิธีการให้ถูกหลักวิชา ประกอบความเบียนให้กลั่นกลา้าถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นบรรพชิตก็จะบวชอยู่อย่างมีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจไปทุกวันทุกคืนไม่มีอะไรเหนียวหลังใจเราได้เลยถ้าเป็นครหัสก็จะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจเช่นเดียวกัน แม้ว่าจะต้องทำมาหากินทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีจะมีปัญหาแรงกดดันอะไรมาเนี่ยหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายปร้ายก็จะกลายเป็นดีดีเยู่แล้วก็ดีเพิ่มขึ้นเป็นดีเลิศ พราะฉะนั้นกระตให้มันฝึกฝนไปเรื่อยๆนะลูกนะมันฝึกหยุดฝึกนิ่งนุ่มๆให้ใสๆอย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวถ้าเราทำในคลองในจำนานแล้วบ่อยๆซํำๆจนจำนานต่อไป เราก็าจะได้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้หายสงสัยด้วยตัวของเราเองและยังมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราอย่างเป็นความลับของเราอยู่และจะต้องทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความลับของเราอีกต่อไปโดยเฉพาะ อย่างน้อยต้องให้รู้จักว่าความจุที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในตัวของเรานีเองภายในมีแสงสว่างส่องทางชีวิตที่เห็นได้แตกต่างจากแสงภายนอกและแสงสว่างที่ส่องทางชีวิตท้าไม่เราเห็นชีวิตอีกหลายระดับ ที่เกิกกายเป็นความลับของเราก็จะถูกเปิดเผยเมื่อเราได้เข้าถึงเห็นชีวิตของกายมนุษย์ละเอียดที่แตกต่างจากชีวิตของกายมนุษย์เห็นชีวิตของกายทิพย์ที่แตกต่างจากชีวิตของกายมนุษย์ละเอียด เห็นชีวิตขางกายรูปรบรลมที่แตกต่างจากกายทิพย์เห <inaudible> ็นชีวิตขงกายอารูปแบบมที่แตกต่างชีวิตของกายรูปรบบรมเห็นชีวิตองพระธรรมกายที่แตกต่างกว่าทุกๆชีวิตที่ผ่านมาแจ่มแจ้งหายสงสัยในตัวเราเองรู้จักว่า ที่เป็นเนื้อเป็นหนังแพ้แท้ของพระตัตตนาไตรนั้นคืออะไรตัวจริงแห่งพระตัตนาไตรเราจะได้ไ่ได้ยิยนแค่ชื่อแต่เข้าถึงได้และเห็นได้เป็นอันหนึ่งอเดียวกับท่านได้เราจะรู้จักคำว่าพุทธรัตนะทำไมเอาคำว่าพุทธ มาเกี่ยวกับคำมรัตนะเราจะหายสงสัยและก็แจมแจ้งขึ้นที่ว่าผูรู้ผู้ตื่นผู้เบิกมานแล้วที่เป็นรัตนะจริงๆไม่ใช่แค่ข้ออุปมางนะลักษณะเป็นอย่างไรชีวิตที่ใสชีวิตที่เป็นแก้ว เป็นแก้วใสใสที่ใสกว่ารัตนะใดๆใ,ในโลกมนุษย์หรือในโลกอื่นหรือในอเทวโลกมีลักษณะอย่างไรทำไมถึงได้เชื่อว่าเป็นที่พึ่งและที่ระลึกอันสูงสุดของเราทำไมถึงได้เชื่อว่าเป็นสรณะเมื่อเข้าถึงแล้วเราก็จะแจ่มแจ้ง เื่อแจ่มแจ้งก็หายสงสัยพอหายสงสัยก็เกิดปีติสุขเบ,บิกบานอาจอาหารราเริองอยากจะทำความเห็นให้ถูกต้องเพิ่มขึ้นความเห็นถูกก็จะยิ่งเกิดขึ้นปัจจัยนะนะล้วก็ถึงพุทธรตัณนะถึงธรรมรตัณนะและถึงสังกรตัณน,นะ ดูจักว่าทำไมเรีกว่าพุทธรัตรนะทำไมลักษณะอย่างนี้จึงเรียกว่าธรรมรัตรนะลักษณะอย่างนี้ทำไมถึงเรียกว่าสังรัตรนะจะไปเข้าถึงเนื้อแท้จริงๆเลยสามอย่างอยู่รวมกันแยกออกจากกันไม่ได้แต่ทำหน้าที่กันคนละอย่าง เหมือนดวงตาเหมือนหูเหมือนจมูกปากที่ติดอยู่บนใบหน้าของเราทำหน้าที่กันคนละอย่างเรียกชื่อกันคนละอย่างแต่อยู่รวมกันรัตนะทั้งสามนี่ก็เช่นเดียวกันเราจะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ได้ตอบเมื่อเราเข้าถึงรัตนะทั้งสามดังกล่าวนี้ ที่มีอยู่ภายในตัวของเราถูกเปิดเผยด,ด้วยตัวของเราเองเมื่อใจของเราหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายในตำแหน่งที่ตั้งของพระรัตนตรัยเราจะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยรื่มพิติและภาคลุ่มใหญ่าเรามีบุญมากที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธ จะทราบชึ้งกว่าที่เคยเป็นและก็จะทราบซึ้งไปถึงคำสอนของพระสมมติเจ้าจะกระตุ้นให้เราอยากเรียนรู้เพิ่มขึ้นในสิ่งที่เป็นจริงและมีประโยชน์ทั้งประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในอน,นาคตและก็ประโยชน์อย่างยิ่งที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์เลย เราจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตด้วยตัวของเราเองหายสงสัยด้วยตัวของเราเองอยู่เป็นสุขด้วยตัวของเราเองแม้อยู่ตามลำพังก็ตามอยู่คนไม้ก็เป็นสุขอยู่ในป่านในเขาก็เป็นสุขอยู่ในที่ทุรกนดานก็เป็นสุขเพราะใจเราไม่เกิดความทุรกนดาน มีสุขยภายในอริยบททั้งสี่เราก็จะใช้ได้อย่างสมบูรณ์คือนั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขใช้อริยบทได้สมบูรณ์อย่างเป็นสุขจะเข้าใจเข้ามาอยู่เย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นว่าอยู่ตรงไหนไม่ต้องเย็น แล้วก็เป็นสุขที่ตรงไหนเย็นและเป็นสุขแล้วก็เอาอะไรไปอยู่ตรงนั้นซึ่งเมื่อเราเข้าถึงหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนั้นแล้วเราก็จะรู้จักมาอยู่เย็นเป็นสุขก็อยู่กันตรงนี้นะใจก็จะใสๆสเบิกบาอ,อยู่ตลอดเวลา เป็นผู้รู้แล้วรู้เรื่องความเป็นจริงเกี่ยวกับตัวเราเองรู้จักตัวเราเองแล้วตื่นจากโลกมายาแล้วไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่มีแต่เรื่องจริงล้วนๆจะอยู่ภายในใจก็เบิกบานชุ่มชื่นเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนมันฝึกฝนอบรมให้ดีนะจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี่เราก็ประคับประคองใจกันไปจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมารลไปด้วยก็ได้หรือจะหยุดใจวางใจนิ่งๆนุ่มเฉยๆก็ได้นะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเมียบ